ทุนจีนเตรียมบุกไทยด้วยไลฟ์สด แม่ค้าออนไลน์ไทยเตรียมหาทางรับมือ ในปัจจุบันนักลงทุนชาวจีนได้แผ่ขยายอิทธิพลเข้ามาสู่ประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในรูปแบบที่เป็นทุนใหญ่เข้ามาอย่างเป็นระบบ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เงินลงทุนหลักพันล้าน หรือจะเป็นผู้ประกอบการรายเล็กที่มาในรูปแบบของกองทัพมดด้วยวีซ่านักท่องเที่ยว ซึ่งไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็ก สิ่งที่ผู้ประกอบการชาวจีนมีติดตัวมาด้วยก็คือเงินทุนและความสามารถในการค้าขาย และล่าสุด อาวุธทางการค้าที่พวกเขาจะมาใช้ในประเทศไทยก็คือ Live Streaming หรือการไลฟ์สดนั่นเอง การไลฟ์สดเป็นโมเดลการขายของที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในประเทศจีน สร้างเงินปีละหลายล้านล้านบาท วันนี้พวกเราช่องรอบรู้รอบโลกจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับการไลฟ์สดของชาวจีน ว่าทำไมพวกเขาถึงประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในประเทศจีน คลิปนี้ใครขายของออนไลน์อยู่ตั้งใจดูเลยนะคะ จะได้เตรียมการรับมือถูก แต่ก่อนจะไปติดตามรับชมกัน ขอกันคนละ1ไลค์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องรอบรู้รอบโลก ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ในปัจจุบันจีนรั้งอันดับ 2 ด้านการลงทุนในประเทศไทย ในปีที่แล้วมีการเซ็นสัญญาการลงทุน 38,600 ล้านบาทสำหรับ 112 โครงการ โดยที่ญี่ปุ่นยังครองอันดับ 1 ด้วยมูลค่าการลงทุนรวม 80,700 ล้านบาทใน 178 โครงการ สิงคโปร์เป็นอันดับ 3 ด้วยมูลค่าเงิน 29,700 ล้านบาทจาก 96 โครงการ ธนาคารไทยพาณิชย์ได้สำรวจทิศทางการลงทุนของนักลงทุนจีนในไทย หลังโควิด -19 ได้สัมภาษณ์ร่วมกับผู้บริหารระดับสูงของบริษัทจีนขนาดใหญ่และขนาดกลาง 170 แห่งที่ตั้งอยู่ในจีนและไทย ผลการวิจัยพบว่านักลงทุนชาวจีนมากกว่า 2 ใน 3 ให้ความสนใจที่จะขยายการลงทุนมายังประเทศไทยภายใน 1-2 ปี น่าแปลกที่ 60% เป็นตัวแทนของผู้ที่ไม่เคยลงทุนหรือดำเนินธุรกิจในประเทศไทยมาก่อน โดยมองว่าประเทศไทยเป็นตลาดที่มีศักยภาพ มีความพร้อม และสามารถเป็นศูนย์กลางอาเซียนในการเชื่อมโยงตลาดกับประเทศเพื่อนบ้านได้ ต่างจากเมื่อก่อน ประเทศไทยถูกมองว่าเป็นเพียงรากฐานการผลิตเพื่อการส่งออกเท่านั้น นอกจากนี้ผู้ให้สัมภาษณ์ 66% วางแผนที่จะเพิ่มการลงทุนในประเทศไทย นักลงทุนชาวจีนมีแนวโน้มปรับโครงสร้างการลงทุนในประเทศไทย จากอุตสาหกรรมการลงทุนสูงเป็นระดับกลางและล่าง ซึ่งในกิจการการค้าปลีกของประเทศจีนนั้น การขายแบบไลฟ์สดของจีนเติบโตขึ้นอย่างทวีคูณในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เปิดโอกาสให้แบรนด์ต่างๆ ได้เชื่อมต่อกับผู้บริโภคชาวจีนในลักษณะที่มีส่วนร่วมและโต้ตอบได้ ในปี 2565 รายได้รวมของภาคไลฟ์สตรีมอีคอมเมิร์ซของจีน คาดว่าจะสูงถึง 1.2 ล้านล้านหยวน หรือประมาณ 6.2 ล้านล้านบาท โดยมีผู้ชมทั้งหมด 660 ล้านคน ตัวเลขนี้คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 4.9 ล้านล้านหยวน หรือประมาณ 25 ล้านล้านบาท ในปี 2566 ตามรายงานจาก iResearch ทำให้เกิดแรงผลักดันใหม่ๆ เข้าสู่เศรษฐกิจ สตรีมสดทำหน้าที่เป็นช่องทางหลักสำหรับแบรนด์ในการเพิ่มยอดขาย และสำหรับผู้ประกอบการรายย่อย เช่นเกษตรกร ในการเข้าถึงผู้บริโภคได้ดีขึ้น มันเติบโตอย่างทวีคูณในช่วงการระบาดใหญ่ของโควิด -19 ซึ่งส่งเสริมให้ผู้คนซื้อสินค้าออนไลน์และได้รับประสบการณ์เชิงโต้ตอบ และดื่มด่ำท่ามกลางการถูกล็อกดาวน์ ปัจจุบัน Taobao Live ยักษ์ใหญ่ด้านอีคอมเมิร์ซของอาลีบาบา ครองส่วนแบ่งของไลฟ์สตรีมสด โดยครองส่วนแบ่งผู้บริโภคถึง 68.5% รองลงมาคือ Douyin และ Kuaishou สำหรับผู้เล่นอินเทอร์เน็ตรายใหญ่ของจีนอื่นๆ เช่น JD.com และไป่ตู้ ก็พยายามขยายสถานะของตนในตลาดเช่นกัน หัวใจสำคัญที่สุดในการไลฟ์สดในจีนคือ KOL KOL คืออะไร KOL ย่อมาจาก Key Opinion Leaders KOL เป็นผู้ใช้โซเชียลมีเดียยอดนิยมที่ใช้สร้างกระแสหรือเนื้อหาไวรัลต่างๆ ในขณะที่สร้างผู้ติดตามจำนวนมากบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย ส่วนใหญ่ทำงานในสาขาที่พวกเขามีความเชี่ยวชาญ ดังนั้นพวกเขาจะสร้างความสัมพันธ์ส่วนตัวกับแฟนๆ ในขณะที่แบ่งปันคำแนะนำ รีวิว หรือเคล็ดลับเกี่ยวกับหัวข้อไลฟ์สไตล์ แบรนด์ การเดินทาง หรือผลิตภัณฑ์ ในประเทศจีน KOL มีอิทธิพลมากกว่าในประเทศอื่นๆ และพวกเขาสามารถสร้างผู้ติดตามนับล้าน คุณอาจเคยเห็นวัยรุ่นจำนวนมากในประเทศของคุณ หรือบนโซเชียลมีเดียที่พยายามทำให้ดีที่สุด เพื่อให้เป็นที่นิยมมากที่สุด และในประเทศจีนมันคือโมเดลธุรกิจที่แท้จริง อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเหล่านี้ถูกเรียกว่า wangzi ในภาษาจีน และพวกเขามีอำนาจมากจนสามารถทำหน้าที่เป็น brand ambassadors และสร้างความมั่งคั่งให้กับมันได้ wangzi หรืออินฟลูเอนเซอร์ในจีนนั้นทำเงินได้เท่าไหร่ สำหรับโพสต์เดียว อินฟลูเอนเซอร์ชาวจีนสามารถสร้างรายได้ตั้งแต่ 38,000 ถึง 380,000 บาท ขึ้นอยู่กับขนาดของชุมชน ภาคอิทธิพล และความสัมพันธ์กับแบรนด์ หากคุณมีชื่อเสียงจริงๆ คุณสามารถเข้าถึงคนนับล้านได้ คุณอาจสามารถทำเงินได้ 38 ล้านบาทสำหรับการสตรีมสดเพียงครั้งเดียว อินฟลูเอนเซอร์ในประเทศจีนไม่เพียงเฉพาะพลเมืองจีนเท่านั้น ชาวต่างชาติยังสามารถมีชื่อเสียงและได้รับเงินจำนวนมากในประเทศจีนอีกด้วย เมื่อมีคนพูดถึงการสตรีมมิ่งสดอีคอมเมิร์ซของจีน KOL อันดับต้นๆ ที่นึกถึงมักจะเป็นคู่ชั้นนำของเถาเป่า อย่าง Austin Li ราชาลิปสติก และ Viya แต่ในความเป็นจริง สตรีมเมอร์ยอดนิยมอีกคนที่มาแรงคือ Xinba ซึ่งสตรีมบนแอปวิดีโอ Kuaishou จนถึงวันที่ 16 ตุลาคม Xinba ได้สตรีมสด 20 ครั้งในปี 2020 โดยเฉลี่ย 2 สตรีมต่อเดือน โดยรวมแล้วเขามียอดขายมากกว่า 27,000 ล้านบาท คุณอาจสังเกตเห็นแล้วว่า Xinba สตรีมที่มีความถี่ต่ำกว่ามากเมื่อเทียบกับออสตินและ Viya และสตรีมเมอร์คนอื่นๆ เหตุผลเป็นเพราะเขามีทีมที่ดีอยู่เบื้องหลัง ซึ่งมักจะสตรีมแทนเขาอย่างต่อเนื่อง ทีมงานของเขาประกอบด้วยตันตัน ซึ่งทำยอดขายได้ 41,000 ล้านบาทในปีที่แล้ว ซือต้าเพียวเลี่ยง ซึ่งทำยอดขายได้ 15,000 ล้านบาท และเจาเหมิงเช่อที่มียอดขายมากกว่า 7,700 ล้านบาท โดยรวมแล้วทีมของ Xinba มีสตรีมสด 14 คน รวมทั้งตัวเขาเองด้วย และยอดขายของทีมตั้งแต่มกราคมถึง 16 ตุลาคม 2020 คือ 76,000 ล้านบาท Xinba มีผู้ติดตาม 70.5 ล้านคนบนแพลตฟอร์มวิดีโอ Kuaishou เขาเลือกแพลตฟอร์มที่เหมาะสม เนื่องจากผู้ใช้ Kuaishou ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในชานเมืองชั้นที่ 3 และ 4 และ Xinba เติบโตขึ้นมาในชนบท ดังนั้นเขาจึงเข้าใจผู้ติดตามของเขาเป็นอย่างดี ไลฟ์สดเหมาะกับสินค้าอะไร หมวดหมู่ผลิตภัณฑ์สตรีมไลฟ์สดที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนำโดยแฟชั่นของผู้หญิง รองลงมาคือเครื่องสำอาง อาหาร เครื่องใช้ไฟฟ้า และของใช้ในบ้าน ในแง่ของมูลค่าสินค้ารวม สินค้าที่มีราคาสูง เช่น คอมพิวเตอร์ และเครื่องใช้ในบ้านขนาดใหญ่ เป็นสินค้าหลัก จากการวิเคราะห์ของ McKinsey ในเดือนมิถุนายน 2022 Dong Yuhui อดีตครูสอนภาษาอังกฤษจาก New Oriental ยักษ์ใหญ่ด้านการศึกษา ได้รับความสนใจจากสาธารณชน ด้วยแนวทางที่ขับเคลื่อนด้วยเนื้อหา ซึ่งให้ความรู้บทเรียนภาษาอังกฤษ ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมแก่ผู้คนฟรีๆ เขาทำให้ตัวเองแตกต่างจากอินฟลูเอนเซอร์ทั่วไปที่โปรโมทผลิตภัณฑ์เพียงอย่างเดียว จากนั้น New Oriental ได้พิจารณาการใช้แพลตฟอร์มสตรีมสดเพื่อกระจายการดำเนินธุรกิจ ปัจจุบัน Oriental Selection ซึ่งเป็นแผนกสตรีมสดจำหน่ายหนังสือและสินค้าเกษตรในวันที่พีคที่สุด บริษัทบันทึกรายรับรายวันได้ที่ 69.85 ล้านหยวน หรือประมาณ 361 ล้านบาท James Liang ผู้ร่วมก่อตั้งและประธานบริหารของ Trip.com บริษัทตัวแทนท่องเที่ยวออนไลน์รายใหญ่ของจีน เหลียงไลฟ์สดนำเสนอซานย่า ซึ่งเป็นเมืองหลวงอันแสนสวยของมณฑลไหหนาน โดยจัดแสดงห้องพักในโรงแรมและแพ็กเกจร้านอาหาร เขาสามารถดึงดูดผู้ชมได้มากกว่า 510,000 คน ทำให้เป็นหนึ่งใน 20 เหตุการณ์ที่มีผู้ชมมากที่สุด โดยสร้างรายได้มากกว่า 10 ล้านหยวนหรือประมาณ 51 ล้านบาท ในระหว่างการสตรีมสด 1 ชั่วโมง ในการถ่ายทอดสดอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 2 เมษายน เหลียงสวมชุดจีนโบราณ ขณะโปรโมทโรงแรมและผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยวอื่นๆในหูโจว มณฑลเจ้อเจียง เหลียงขายโรงแรมและแพ็กเกจท่องเที่ยวมูลค่า 138 ล้านบาท โดยมีการจองมากกว่า 1.71 ล้านครั้งในช่วง 1 ชั่วโมง Wu Xiao นายกเทศมนตรีเมือง Furong ในมณฑลหูหนาน ซึ่งเป็นที่รู้จักจากประเพณีชาติพันธุ์ตู และยังส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเมืองใน Season Live Stream ที่เปิดตัวบนแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซจีน Pinduoduo อูสวมชุดแบบดั้งเดิมขณะเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของเมืองในระหว่างการถ่ายทอดสด ผู้ชมได้รับการสนับสนุนให้เยี่ยมชม Furong ทาวน์และเสนอส่วนลดซื้อ 2 แถม 1 สำหรับตั๋วที่ขายในหน้าท่องเที่ยวของ Pinduoduo ผู้ชมมากกว่า 350,000 คนเข้าร่วมสตรีมแบบสด ส่งข้อความมากกว่า 6 ล้านข้อความ Luo Yonghao ผู้ก่อตั้ง Smartisan แบรนด์สมาร์ทโฟนจีน ขายสินค้ามูลค่ากว่า 567 ล้านบาท ซึ่งรวมถึงแกดเจ็ต ขนมขบเคี้ยว และแม้กระทั่งถังซักผ้า ในระหว่างการสตรีมสดอีคอมเมิร์ซครั้งแรกบน Douyin 1 เมษายน ผู้ชมมากกว่า 48 ล้านคน ชมเขาผ่านสตรีมมิ่ง และเขาดึงดูดผู้ติดตามใหม่มากกว่า 2 ล้านคนหลังจากการไลฟ์สด Dong Mingzhu ประธานบริษัทกรีอิเล็กทริก ผู้ผลิตเครื่องปรับอากาศสำหรับที่พักรายใหญ่ที่สุดของโลก เริ่มแคมเปญสตรีมมิ่งแบบสดทางอีคอมเมิร์ซครั้งแรกบนแอปวิดีโอสั้น Douyin เมื่อวันที่ 24 เมษายน ตงเปิดตัวผลิตภัณฑ์กรี 38 ประเภท รวมถึงเครื่องใช้ในบ้าน เช่น เครื่องปรับอากาศและเครื่องซักผ้า สตรีมแบบสดความยาว 1 ชั่วโมง ยังคงได้รับความสนใจและเข้าชมเป็นจำนวนมาก โดยรวมแล้วมีผู้ชมมากกว่า 4.31 ล้านคนที่ติดตามตง ได้รับของขวัญเสมือนจริงบน Douyin 3.4 ล้านครั้งจากผู้ชม ซึ่งเท่ากับ 1,750,000 บาท การจัดระเบียบไลฟ์สดของจีน ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา จีนได้ผลักดันให้มีการควบคุมอุตสาหกรรมไลฟ์สด โฮสต์สตรีมสดชั้นนำหลายแห่งหยุดสตรีมเนื่องจากพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมหรือผิดกฎหมาย บางคนก็ทำผิดกฎหมาย Viya ถูกปรับเป็นประวัติการณ์ 6,700 ล้านบาทสำหรับการหลีกเลี่ยงภาษี และหลังจากนั้นก็หายตัวไปจากสายตาของสาธารณชน Li Jiaqi หรือ Austin Li ยังหยุดออกอากาศต่อสาธารณะหลังช่วงโต้เถียงกันเรื่องการขายขนมรูปรถถังในวันครบรอบ 33 ปีของการสังหารหมู่ที่เทียนอันเหมินที่เหมือนเป็นการล้อเลียนพรรคคอมมิวนิสต์จีน การไลฟ์สดในจีนอนาคตจะเป็นเช่นไร อาจจะมีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเสมือนหรือเทคโนโลยี AI สร้างประสบการณ์การรับชม การได้ยินและความรู้สึกแบบโต้ตอบได้หลายมิติ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระหว่างโลกเสมือนจริงและโลกแห่งความจริง เทคโนโลยีต่างๆ อย่าง AR คือความเป็นจริงยิ่ง XR คือความเป็นจริงขยาย และ MR คือความเป็นจริงผสม สามารถให้ประสบการณ์ผู้ใช้ที่ดีขึ้นมากกว่าแบบเดิม โดยทำให้โลกเสมือนมีความสมจริงมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ยังคงเป็นแผนในอนาคต เพราะสเปคของฮาร์ดแวร์เทคโนโลยี VR ยังคงสูงอยู่ในขณะนี้ ทำให้เกิดความท้าทายแก่บริษัทที่ดำเนินงานในเวทีนี้ สำหรับสถานการณ์การขายสินค้าแบบไลฟ์สดในประเทศไทย มีรายงานว่าขณะนี้ผู้ประกอบการชาวจีนได้เข้ามาเช่าโกดังเก็บสินค้าในประเทศไทย สั่งสินค้ามาจากประเทศจีน แล้วก็ไลฟ์สดตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านช่องทางอีคอมเมิร์ซ TikTok และ Facebook โดยที่จ้างนักศึกษาไทยที่สวยและบุคลิกดีมาไลฟ์เป็นรายชั่วโมง อาศัยว่าเงินทุนดีสายป่านยาว เอากำไรต่อชิ้นน้อย ขายเน้นจำนวนมาก ทำธุรกิจแบบนี้เรียกได้ว่าตีตลาดแม่ค้าออนไลน์ไทยที่นำเข้าสินค้าจีนแบบเต็มๆ คนจีนเขามองว่าการจ่ายเงินจ้างเด็กนักศึกษามาไลฟ์ต่อรายชั่วโมง ยังไงก็ถูกกว่าการเช่าหน้าร้านที่ทำเลดีๆ ที่มีค่าเช่าสูงถึง 200,000 บาทต่อเดือน ที่สำคัญเขามีโน้ตฮาวจากจีนที่ถือว่าเป็นต้นกำเนิดประเทศที่สำเร็จเรื่องการ live streaming ขายของให้คนเอเชียด้วยกันอีก จนถึงขั้นสถาบันการศึกษาในจีนมีหลักสูตรเกี่ยวกับ live commerce ปั๊มบุคลากรออกมารองรับแล้ว พวกเขาเล็งเห็นว่ากระแสตรงนี้มาแน่ๆ จึงรีบมายึดทำเลค้าขายออนไลน์ในไทยก่อน ซึ่งคงเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ของไทย ใครมีความคิดเห็นหรือไอเดียในการแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไร สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปด้านล่างเลยนะคะ ส่วนตัวแอดเนี่ยคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่ค่ะ ที่ภาครัฐควรมีนโยบายออกมาดูแล เพื่อการแข่งขันอย่างเสมอภาค สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมนะคะ และถ้าคุณชอบคลิปของเรา รบกวนขอคนละ1ไลค์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องรอบรู้รอบโลกของพวกเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่ส่งตรงถึงบ้านคุณในครั้งต่อไปค่ะ ขอบคุณมากนะคะ